ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาวอัจฉรา กันบุรม ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านโนนสะแบง ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2566 ปัจจุบันอายุ 34 ปี อายุราชการ 1 ปี ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านอากาศ ระดับมัธยมศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล ระดับปริญญาตรี จบการศึกษา สาขาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
และจบการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร
ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2559 ถึงพุทธศักราช 2566 เข้าทำงานเป็นครูอัตราจ้างที่โรงเรียนบ้านอากาศ และเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2566 ได้บรรจุรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกสังคมศึกษาที่โรงเรียนบ้านโนนสะแบง การปฏิบัติงานสอน สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกรายวิชา จำนวน 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
การกลับแบบเบญจมประดิษฐ์ก็จะมีอยู่กี่ขั้นตอน สี่ขั้นตอนนะคะ
ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย รับผิดชอบงานวิชาการของโรงเรียน โครงการอาหารกลางวัน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 รับผิดชอบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน กิจกรรมวันสำคัญ และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟัง และปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และเข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาพุทธ ปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม ทำให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมและพัฒนาตนให้มีบุคลิกภาพที่ดี เหมาะสมกับการเป็นครู พัฒนางานให้ดีอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เข้าสอนตรงเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป
องค์ประกอบที่ 2 ด้านการประเมินผลการปฏิบัติงาน
1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาตัวชี้วัด จุดประสงค์รายวิชา มาตรฐานรายวิชา และสาระการเรียนรู้ เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา โดยจัดทำแผนการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นสมรรถนะ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ใช้รูปแบบการสอนที่เหมาะสม 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบกิจกรรม งานเดี่ยวและงานกลุ่ม ตามความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นปัจจุบัน นำข้อมูลไปใช้ในการช่วยเหลือ ติดตาม และประเมินผู้เรียนในด้านการเรียน และการปรับพฤติกรรม 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงวิชาชีพครู ตลอดจนสร้างเครือข่ายวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อวิดีทัศน์ เว็บไซต์ช่วยสอนออนไลน์ จึงช่วยให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับความถนัดและความต้องการของผู้เรียน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอ การประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบคุณค่ะ